ชั่วโมงนี้นะครับนักศึกษาครูจะมาสอน เกี่ยวกับเครื่องรับโทรทัศน์ และบล็อกไดแกรม หน้าที่การทำงานของ ภาคต่างๆของเครื่องรับโทรทัศน์ ในรูปนี้นะครับ มันจะเป็น เครื่องรับโทรทัศน์แบบขาวดำอันนี้เป็นพื้นฐานนะฮะทำไมต้องเอาขาวดำมาอาจารย์ ก็เพื่อว่าที่จะให้เป็นขาวดำนี้จะเป็นแบบ นะเป็นต้นแบบของโทรทัศน์สีเพราะโทรทัศน์สีเพิ่มมาอีกไม่เท่าไหร่ปัจจุบันนี้นะครับโทรทัศน์สีนั้นนะฮะ มีอุปกรณ์ไม่กี่ตัวตอนนี้เรามาดูบล็อกต่างๆนะครับอันนี้รายละเอียดนะให้เธอไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม นะฮะในหนังสือนะครับครูแจกหนังสือไปแล้ว นะอ่าตอนนี้เราก็มาดูซิว่านะบล็อกไดแกรมนะมันมีอะไรบ้างนะส่วนสำคัญบล็อกไอแก block diagram ทั้งหมดที่เธอเห็นเนี่ยนะนะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์สีหรือขาวดำเนี่ยส่วนมาก นะ block diagram ที่เห็นนะต่างๆนี้เนี่ย นะมันจะอยู่ในรูปนะของ ไอ ซี ทั้งหมด นะตั้งแต่นี่เลยนะครับนะ อันนี้เลยอยู่ในรูปของ ไอ ซี เกือบทั้งหมดเลย นะ นะอยู่ในรูป ไอ ซี เกือบทั้งหมด นะตามนี้นะครับอยู่ในรูป ไอ ซี ทั้งหมด อ่าเดี๋ยว เรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญ นะก็จะมีนะ tuner นะ tuner คือส่วนนี้ นะครับ tuner นะภาค ไอ เอฟ นะครับ ไอ เอฟ แล้วก็สัญญาณภาพนะวิดีโอ อ่านี่หลอดภาพส่งสัญญาณภาพไปวิดีโอถ้าเป็นตัวสีก็ นะ อาร์ จี บี นะครับ อ่าส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็น ชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนว เวอร์แนวตั้งนะครับนะ นี่ชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนวนอนฮอนะครับนะแล้วก็ผ่านเข้า yoke นะแล้วคอนี้จะมาเข้าชุดแล้ว ชุด high volt นะสร้างไฟแรงดันสูงให้ไปเลี้ยงหลอดภาพ ถ้าเป็นหลอดภาพสิบสี่นิ้วสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ประมาณแรงดันไฟที่ออกประมาณ ยี่สิบห้ากิโลโวลต์นะ สองหมื่นห้าพัน โวลต์ถ้าเป็น นะยี่สิบนะยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะก็ประมาณสัก นะ สองหมื่นห้าพัน โวลต์ถึงนะจะถึงสาม สามหมื่น โวลต์ นะครับนี้ส่วนที่เป็นหลอดภาพนะเดี๋ยวเราจะเราก็จะมาเรียนทีหลังนะครับอย่างนี้ ส่วนที่เป็นภาคเสียงนะครับนะเสียง สรุปแล้วก็คือมันจะอยู่ในจะอยู่ในรูปของอะไรฮะนะบล็อกที่นะตามไอ้นี่นะครับ นะที่ผมขีดไว้นี้ก็จะอยู่ในรูปของอะไรฮะ ไอ ซี เกือบทั้งหมด นะครับอยู่ในรูป ไอ ซี เกือบทั้งหมดอ่ามาเดินนี่เป็นบล็อกนะฮะ ขาวดำ นะเอาให้เห็นเบื้องต้น นะครับ อ่านี้ในที่นี้กูจะไม่เจาะลึกรายละเอียดมากนะครับนะ เพราะว่าหน้าที่การทำงานของมันนะแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนั้นมันอยู่ที่ ในหนังสือพอกูแจกหนังสือไปแล้วอันนี้โทรทัศน์ขาวดำตอนนี้เรามาดูโทรทัศน์สีนะครับหลักการก็ใกล้เคียงกัน นะโทรทัศน์สีระบบเพลา ไหนนี่ supply นะฮะนะแหล่งจ่ายไฟที่เราเรียนไปแล้วนะครับสอนไปชั่วโมงที่แล้ว อ่า จากรูปนี้ทั้งหมดนะครับนะเนื้อหารายละเอียดนี้จะไม่ลงลึก นะ อ่านี่จะยุบออกมาแล้วนะครับยุบออกมาเป็นด้าน ด้านเวอร์ด้านฮอ อ่าตอนนี้นะจากรูปทั้งหมดนะ block diagram ทั้งหมดเนี่ยให้เธอไปอ่านในหนังสือศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เรามาเรียนปฏิบัติกันดีกว่านะครับเพื่อได้เห็นชัดนะฮะตอนนี้ครูก็ทำ นะ นะครูก็เขียนเป็นชาร์ตออกมาอ่าจะเป็นลักษณะนี้ นะครับเป็นชาร์ตออกมา อ่าอันนี้เป็น block diagram นะครับ อ่า block diagram ที่สรุปออกมาทั้งสองบล็อกนี้นะ block diagram ของ เครื่องรับโทรทัศน์ นะ อ่าเครื่องรับโทรทัศน์สีนะครับนะก็จะแบ่งออกเป็นภาคนะลักษณะนี้ บล็อกที่หนึ่งนะครับหนึ่งนี่ เป็นภาค tuner นะถ้าเราลองลงปฏิบัติของจริงปุ๊บนะเราจะมา หาเป็นบล็อกนี้อ่าหาแต่ละบล็อกละบล็อกย่อยอย่างนี้นะครับเป็นไปไม่ได้นะ sound detect อยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนะเพราะมันอยู่ในรูป ไอ ซี หมด นะ วี เอฟ อยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย เอ จี ซี อยู่ตรงไหนเนี่ยไม่ได้ นะครูก็สรุปรวบรัดไปเลยนะครับ นะก็จะเป็นบล็อกอันนี้ นะบล็อกที่หนึ่ง บล็อกที่สองไอ้ตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดก็คือนะ นะทุกนะ ไอ ซี ตัวนี้นะครับจะทำงานทุกหน้าที่เลย นะจะอยู่ในรูปแบบของ ไอ ซี ทำงานทุกหน้าที่เลย แล้วก็จะมาแบ่งออกมาจะเป็นอะไรบล็อกที่สองบล็อกที่สามนะครับ ภาควิดีโอแอมวิดีโอได้วิดีโอเอา นะ ที่จะขับไปยังหลอดภาพนะสีก็คือ หลอดภาพหลอดสีสามสีคือ red green blue อาร์ จี บี นะส่งออกไปยังหลอดภาพ บล็อกที่สามบล็อกที่สี่ บล็อกที่สี่นี่คือ ver ชุดเบี่ยงเบนนะ ver ได้ ver ver ได้ ver out ver out อยู่ใน ไอ ซี ver ได้อาจจะอยู่ใน ไอ ซี ก็ได้หรืออยู่นอก ไอ ซี ก็ได้ ver out นะชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนว แนวตั้งหรือแกน y นะครับนะ y x y นะฮะแนวตั้ง บล็อกที่สี่บล็อกที่ห้า นะบล็อกที่ห้านี้จะต่ออยู่ข้างนอกนะครับ <coughs> นะฮอได นะครับฮอไดฮอไดเวอร์ นะฮอได นะเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าบล็อกแต่ละบล็อกนะที่กูชี้ออกมาเนี่ย มันอยู่ตรงส่วนไหนของวงจรนะฮะเพราะไอ้บล็อกบล็อกนี้จะเป็นบล็อกหลัก ฮอเอานะชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนว แนว แนวนอนนะครับนะแล้วก็สัญญาณในส่วนนี้ก็จะไปนะเข้าผ่านและยก ยกทำหน้าที่จะมียกคือทางด้าน ver และทางด้านฮอ เวอร์ยก ver ยกฮอ นะก็คือ x y นะนี่ชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนวนอนแล้วนะและไฟอีกส่วนหนึ่งก็จะไปเข้าชุดนะ ชุดอ่า ชุดไฟแบกหรือเรียกว่า เอฟ บี ที นะนะบล็อกที่หกบล็อกที่เจ็ดชุดไฟแบกคือชุด นะที่ <coughs> สร้างแรงดันไฟสูง นะครับสร้างแรงดันไฟสูงนะฮะ แล้วแรงดันที่ส่งมานี้ก็จะส่งแล้วฮะนะก็จะนะสร้างจากแรงดันไฟ ต่ำเป็นแรงดันไฟสูงนี่ก็จะเลี้ยงหลอดภาพอย่างที่ครูบอกมานะครับนะขึ้นอยู่กับหน้าจอของหลอดภาพว่าหน้าจอมากหน้าจอน้อยนะครับแรงดันไฟที่ออกมาจากชุดไฮโวลต์นี่ก็จะมากขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับหน้าจอของหลอดภาพ ชุดที่เจ็ด ชุดที่แปดนี่จะเป็นชุดแล้วครับนะส่วนที่เป็นประกอบของหลอดภาพ หลอดภาพก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะเรียนมาทีหลังนะครับนะปืนอิเล็กตรอน นะสกรีนจิตนะสกรีนโฟกัสอะไรอย่างนี้นะครับ นะตัวเร่งอิเล็กตรอนเนี่ยจะเรียนทีหลังนะบล็อกที่แปดบล็อกที่เก้านะนี่คือส่วนนี้คือสัญญาณภาพใช่ไหมครับนะบล็อกที่เก้านี่ก็คือส่วนที่เป็นแล้วสัญญาณเสียง สัญญาณเสียงก็จะมีแล้วนะขยายเสียงนะเพื่อจะได้ นะขับไปออกกับลำโพงนะก็จะมีแล้ว audio audio drive audio out นะฮะ นี่คือส่วนที่เก้านะสิบก็คือส่วนที่เป็นแล้วทำให้เกิดเสียงก็คือลำโพง นะสิบเอ็ด นะ ชุดแรงจ่ายไฟอันนี้ชื่อเลี้ยงทุกวงจร ทุกวงจร อ่าตอนนี้นะครับบล็อกนี้นักศึกษาก็จดไว้นะครับแล้วเราจะมาดูของจริงกันว่า แต่ละบล็อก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 นี้เนี่ยมันอยู่ส่วนไหนบ้างนะนักศึกษาอย่าลืมนะครับว่า ไอ ซี ตัวนี้มันจะทำงานทุกหน้าที่ นะทุกหน้าที่เลยนะจะส่วนมากจะอยู่ในรูปของ ไอ ซี เกือบทั้งหมด นะตอนนี้นะครับครูจะให้ดู นะครูจะให้ดู นะรูปร่างวงจรนะครับตอนนี้เรามาดูบล็อกที่หนึ่งก่อนนะอันนี้เป็น เครื่องรับโทรทัศน์ นะเครื่องรับโทรทัศน์นะอันนี้เป็นบอร์ดจีนนะครับบอร์ดจีน อ่าตอนนี้เรามาดูชุดแรงจ่ายไฟนะชุดแรงจ่ายไฟดูที่อยู่ตรงไหนอ่าเดี๋ยวขอซูมหน่อยนะครับ แรงจ่ายไฟนะเราเรียนมาแล้วนะครับแรงจ่ายไฟ นะชุดนี้คือชุดแรงจ่ายไฟใช่ไหมครับ อ่าชุดนี้คือชุดแรงจ่ายไฟอ่าไดโอดไดโอดนี้นะแปลงสองร้อยสิบโวลต์เป็น เป็นแรงดันไฟ ดี ซี ใช่ไหมครับผ่าน C filter นะผ่าน C filter C filter ปุ๊บก็จะมาเข้าแล้วฮะนี่จะเป็น ทรานซิสเตอร์ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นเซลตัว switching และผ่านหม้อแปลง switching และนี้ก็จะออกจากหม้อแปลงผ่านไดโอดนี่คือชุดนะฮะ ชุด power supply นี่เรามาดูบล็อกที่หนึ่งบล็อกที่หนึ่ง อ่าก็คือที่เป็นละ tuner อ่า tuner tuner ก็คือส่วนนี้นะครับ tuner นักศึกษา นะครับ tuner ก็คือส่วนนี้ นะฮะ นะส่วนที่ละ นะ tuner นะ tuner ก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวในกล่องนี้ tuner อันที่สอง นะเป็นชุดควบคุมนี่นะจะใช้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับนะควบคุมทั้งหมด นะครับใช้ ไอ ซี ตัวนี้ ทั้งหมด เวอร์ออส นะ ฮอออสนะ สัญญาณเสียง นะที่จะเข้ามาอยู่ในนี้ทั้งหมดนะนี่คือส่วนที่เป็นบล็อกที่ที่สอง นะ บล็อกที่สามก็คือส่วนที่เป็นแล้ว วิดีโอเอานะวิดีโอเอาวิดีโอได้บางทีแยกจากกันนะแยกออกมาจากกันนะอันนี้แต่ส่วนหนึ่งสัญญาณส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากละ ไอ ซี ส่วนนี้คือชุดที่เป็นแล้ววิดีโอนี่นะครับ นะครับหลอดภาพนะหลอดสีแสงสีแต่ละสีนะแดงเขียวน้ำเงินนะครับนี่ นี่ อาร์ จี บี นี่นะครับนี่ที่เป็นแล้ว ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับเป็นฮอ ไอเป็นวิดีโอเอาอ่าสามตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอแล้วฮะ อ่าทั้งสามตัวนี้เป็นวิดีโอได้ และอันนี้ก็จะไปต่อเข้ากันแล้วฮะ หลอดภาพนะครับหลอดภาพ บล็อกที่สี่ บล็อกที่สี่ บล็อกที่สองบล็อกที่สามบล็อกที่สี่บล็อกที่สี่นี่ส่วนที่เป็นเวอร์นะครับ เวอร์ชุดเบี่ยงเบนทางด้าน แนว ตั้งนะครับนี่เวอร์เอาอยู่ในนี้จะอยู่ในรูปของ ไอ ซี เดี๋ยวนี้จะไปต่อกับ นี่จะไปต่อกับอะไรฮะนะครับ นี่จะไปต่อกับ นะ ยกนะครับชุดเบี่ยงเบนแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับตรงนี้นะฮะเวอร์อยู่ส่วนตรงนี้ นะ นะเวอร์อยู่ส่วน ส่วนนี้ นะครับต่อมาฮอไดนะฮอไดเราสังเกตนะครับฮอไดนะวิธีสังเกตว่าอาจารย์ตรงไหนครับเป็นฮอไดนะเธอก็สังเกตจะมีหม้อแปลงอยู่ลูกหนึ่งนะจะอยู่ในบอร์ดเนี่ยกลางๆบอร์ดก็ได้หรือคืออยู่ใกล้ๆแผ่น heat sink นะอยู่ใกล้ๆหอเอาเนี่ยนี่หอ นะฮอไดหอออสจะอยู่ในแล้วอยู่ใน ไอ ซี นะหอไดอยู่ในนี้นะดูที่ตัวไหนขับนะจะเป็นเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้ นะ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ นะครับหอได หอเอานะหอเอาก็คือ นะ อยู่ในนี้นะสังเกตอันไหนเป็นฮออ่าส่วนส่วนมากนะครับแปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮอ output นี่จะอยู่ใกล้ๆกับ ชุดที่เป็นแล้วนี่นะครับ จุดสายต่อที่ต่อไปยัง ยกนะครับนี่ฮอเอา อันที่เจ็ดนะครับ ชุดแรงดันชุดไฮโวลต์นะครับเรียกว่าไฟแบก ไฟแบกก็คืออยู่นี่ นะครับ อยู่นี่ นะครับไฟแบก เดี๋ยวทีนี้จะต่อเข้าไปยังอะไรครับนะก็จะมี สายสองเส้นนะก็สกรีนกับโฟกัสนะเดี๋ยวเราเรียนทีหลังนะครับ ก็จะไปต่อเข้ากับอะไรฮะ นะนี่ชุดสกรีนนี่ชุดสกรีนนี่ชุดนะสกรีนนี่โฟกัส นะนี่ก็จะไปต่อเข้ากับนะสายนี้ก็จะไปต่อเข้ากับอะไรฮะ นะ นะหลอดภาพนะ ไฮโวลต์ นะส่วนที่เป็นขยายเสียงนะขยายเสียงก็คือส่วนนี้ นะครับส่วนนี้เป็นขยายเสียงนะฮะส่วนนี้ อันนี้เสียงออก นะ ส่วนขยายเสียงก็คือส่วนนี้ นะตอนนี้นะเอานี้เรามาดูอีกบอร์ดหนึ่ง นะนี่พื้นฐานหลักๆนะครับของเครื่องรับโทรทัศน์ นะอันนี้นะบล็อกนี้นะครับ นะกูสรุปมาแล้วเนื้อหานั้นเธอก็ไปหาอ่านเอาเอง นะรายละเอียดนะต่างๆก็ไปหาอ่านเอาเอง อ่าตอนนี้เธอมาดูอีกนะอีก อ้าวอันนี้นะครับเป็น บอร์ดยี่สิบเก้านิ้วของโทรทัศน์สีนะ โอซัมซุง นะยี่สิบเก้านิ้วอ่าส่วนที่เป็นชุดจ่ายไฟนะครับชุดจ่ายไฟ นะชุดจ่ายไฟก็นะดูไดโอดนะครับนี่จะมีไดโอดบิดอยู่ นะครับไดโอดบิด นะส่วนนี้ นะครับไดโอดบิด นะนี่ก็จะเป็นชุดนะผ่านตัว C ใช่ไหมครับนะตัว C แล้วก็นะอันนี้ใช้ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี นะใช้ ไอ ซี นะใช้ ไอ ซี เป็น switching แล้วก็ ไปยังผ่านไปยังนะฮะ หม้อแปลงนะฮะ แล้วก็ออกจากหม้อแปลงจะเป็นนะฮะ นะผ่านแล้ว แปลงไปแล้วนะฮะ ไดโอด switching ใช่ไหมครับตอนนี้เรามาดูชุดนะที่เป็นนะฮะ tuner tuner ก็คือส่วนนี้ นะครับ tuner บล็อกที่หนึ่ง tuner แล้วมาเข้าแล้วครับ บล็อกที่สองก็จะมาเข้า ไอ ซี ทั้งหมดเลยนี่ ไอ ซี แปดสิบขานะครับ ไอ ซี ชุดนี้นะฮะ หนึ่งขา แปดสิบขาบล็อกที่สอง บล็อกที่สาม เวอร์ออสเวอร์ได นะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ ก็จะเป็นนะฮะ ชุดนี้จะเป็นชุด อ่า อ่าเป็นสัญญาขับสัญญาณนะ อ่า อาร์ จี บี นะครับอ่าเป็นวิดีโอ อ่าเป็นวิดีโอ นะวิดีโอเอา นะครับวิดีโอเอาวิดีโอได้อยู่ในนี้ทั้งหมด อ่านี้ชุดวิดีโอต่อมาเรามาดูชุด นะเวอร์นะครับ ชุดเป็นเป็นทางด้านแนวนอนไอแนวแนวตั้ง นะเวอร์ เวอร์ก็คือส่วนนี้นะฮะเวอร์ นะใช้ ไอ ซี ตัวนี้ นะครับเวอร์ เวอร์เอา เพื่อจะขับไปยัง นะเวอร์เอา แล้วมาดูนะฮะฮอนะครับฮอออสอยู่ในนี้เวอร์ออสอยู่ในนี้ นะอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็น หอนี่หม้อแปลงหอได้ นะครับหอได้อยู่นี่ นะหอได้อยู่นี่ ใช้ตัวนี้ขับนะฮะ หอได้อยู่ส่วนนี้ หอได้แล้วมาดูหอเอานะครับหอเอา ส่วนที่นี้นะ นะหอเอา จะใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ หอเอาแล้ว เวอร์กับฮอนั้นก็จะผ่านเข้าไปนะฮะก็จะส่งไปยังอะไรฮะ นี้เป็นชุดที่เป็นอะไรฮะ นะไปยังชุดชุดเบี่ยงเบนนะครับ ชุดเบี่ยงเบนก็คือชุดที่เป็น ชุดเบี่ยงเบนในด้านแนวตอนและแนวนอนและแนวตั้ง แล้วจากคอปุ๊บก็จะมาสังเกตนะครับพอจะอยู่ใกล้ๆกับไฟแบก ชุดสร้างแรงไฟสูงหรือไฮโวลต์ ไฟแบกนั่นเองนี่ชุดนี้ แล้วก็จะมีสกรีนโฟกัสนะครับ สกรีนโฟกัส สกรีนโฟกัสนะเข้าไป นะนี้จะเป็นนะฮะแล้วตัวนี้จะสร้างแรงไฟ ส่งไปยังนะฮะ หลอดภาพ สัญญาณเสียงนะฮะสัญญาณเสียง สัญญาณเสียง สัญญาณเสียง เสียงเนี่ยก็จะอยู่ในนี้นะส่วนที่เป็นส่วนหน้าก็จะอยู่ในรูปของ ไอ ซี ทั้งหมดแล้วก็มาขยายเสียงนี่ชุดขยายสัญญาณเสียง ขยายสัญญาณเสียง ชุดขยายสัญญาณเสียง อ่านี้อีกบอร์ดหนึ่งนะครับ นี่ก็ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ ตัวนี้เป็นแล้วครับ tuner นะ tuner บล็อกที่หนึ่ง นะครับบล็อกที่สองนี่ควบคุมแล้วครับเขาเรียก ไอ ซี ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี สำคัญ ไอ ซี หลักนะครับควบคุม บล็อกที่สอง นะทำงานทุกหน้าที่เลย แล้วก็ต่อมาเรามาดูอันนี้นะบล็อกที่สาม วิดีโอเอานะรุ่นใหม่ๆจะเป็นอยู่ในรูปของ ไอ ซี ทั้งหมดนะครับวิดีโอ วิดีโอเอา อาร์ จี บี อยู่ในรูปของ ไอ ซี ทั้งหมด รุ่นเก่าๆอยู่ในทรานซิสเตอร์ใช้ทรานซิสเตอร์ อ่าแล้วต่อมาเราก็มาดูนะเวอร์นะครับเวอร์ออสอยู่ในรูป ไอ ซี นะครับ เวอร์ได้เวอร์เอานะครับนี่ ตัวนี้ อ่าแล้วก็จะมาแล้วชุด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ต่อไปยังยกนะชุดเป็นเบนทางด้านแนวนอนและแนวตั้ง อันนี้เป็นฮอแล้วฮะฮอออสไอ้โทษฮอได้ นะครับฮอได้ นะฮอได้ นะฮอเอานะครับฮอเอานี่เสร็จนะครับเสร็จแล้ว เสร็จในที่นี้คืออะไรครับ แกะไปแล้ว ใช้งานออกหน่วยนะครับแกะไปแล้ว นี่คือฮอฮอเอานะฮะ อยู่ตรงนี้นะสังเกตฮอเอาที่อยู่ใกล้ๆกับแล้วไฟแบกแล้วก็โจ๊ก นี่เป็นชุด นะนี่เป็นชุดนะ สร้างแรงไฟสูงนะครับ ไฮโวลต์ แล้วก็ขับออกไป ส่งออกไป นะนี่ก็คือไฮโวลต์ เรียงหลอดภาพนะส่วนที่เป็นเสียง เสียงก็คือส่วนนี้นะครับเสียง ส่วนนี้ สัญญาณเสียง อ่านี่นะส่วนที่เป็น switching นะ switching ก็คือส่วนนี้นะครับนะ คือเป็นภาค switching supply ไดโอด bridge นะครับใช้ไดโอด bridge ตัวนี้ C bridge สังเกตถ้าเป็น switching bridge bridge ไอ ซี bridge ไอ ซี bridge C แล้วก็นะฮะ switching ใช้อะไร แล้วก็นะฮะหม้อแปลง switching อ่าอีกอันนึงนะอีกอันนึง เป็นบอร์ดของจอคอมพิวเตอร์นะครับเป็นจอคอมพิวเตอร์จอคอมพิวเตอร์นั้นก็เหมือนกับทีวีนะเครื่องรับทีวีเพียงแต่จอคอมพิวเตอร์นั้นจะไม่มีภาค tuner อ่าใช่ไหมครับจะมีภาค tuner แต่หลักการทำงานก็จะคล้ายกัน อ่าแต่ไม่มีคือส่วนที่เป็น tuner นี้ นะครับจะไม่มีส่วนนี้ อ่า tuner ส่วนนี้จะไม่มี นะครับ tuner ส่วนนี้จะไม่มี อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอันนะสัญญาณเข้ามาเลย อ่าคือสัญญาณจาก ซี พี ยู นะครับจาก จากคอมพิวเตอร์เข้ามาเลยจะมีสัญญาณนะครับที่เป็นสาย pin นะเสียบเข้าไป อ่าส่วนนี้จะไม่มีนะครับแต่หลักการนี้ก็จะเหมือนกันทั้งหมด อ่าตอนนี้เราก็มาดูนะครับอันนี้เป็นของ มอนิเตอร์ อ่า ให้ดูชัดๆหน่อยเออ นี่ อ่าหลักการเหมือนกันเลยนะครับนะหลักการเหมือนกันเลยเพียงแต่ไม่มีแล้ว tuner อ่า อ่ะนี่ไม่มี tuner เสร็จก็เลย ไอ ซี ควบคุมใช่ไหมครับนะ ไอ ซี ควบคุมก็คือส่วนนี้นะครับ ไอ ซี ควบคุม นะ ไอ ซี ควบคุม ควบคุมทั้งด้านเบอร์ทั้งด้านฮออยู่ในนี้หมดนะครับ และอะไรต่อมาอันที่สองคือ video out ใช่ไหมครับ video out นะ video out นี่จะอยู่ในรูปของแล้ว ไอ ซี นะครับก็ขับหลอดภาพ อาร์ จี บี นักศึกษาสังเกตไหมนะนักศึกษาสังเกตไหมครับนะ คือเคยมีคอมพิวเตอร์เก่าๆไหม นะคอมพิวเตอร์ที่จอที่เป็นจอแก้วคอมพิวเตอร์เก่าๆแล้วก็จะมีคนรับซื้อจอ อ่ามีคนรับซื้อจอใช่ไหมให้จอละร้อยนะเธอรู้ไหมเขาไปทำไม แล้วก็จอคอมพิวเตอร์ไปทำเป็นเครื่องรับทีวีนะเพียงแต่ไปทำบอร์ดใหม่ นะแต่จอมันใช้ได้นะจอกับยกใช้ได้ นะเขาส่งไปที่แล้วไปส่งที่ไปไต้หวัน แล้วก็เอาบอร์ดจีนนะอันนี้นะครับนะ รับซื้อจอเก่าแล้วเอาบอร์ดจีนมานะเนี่ย นะบอร์ด บอร์ดจีนมาแต่บอร์ดนี้ไม่ได้คุณภาพนะครับใช้ไปไม่นานก็เสียหมดประกันก็เสียละ นะก็เอาจอเนี่ยแหละนะจอคอมพิวเตอร์เนี่ย นะเพราะมันก็คือเครื่องรับธรรมดาแหละเพียงแต่เราออกแบบใหม่ ทำบอร์ดใหม่มีภาค tuner เข้าไป อ่าเหมือนอันนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเหมือนอันแรกอันนี้นะครับ นี่เนี่ยคือคือผลิตผลของ นะเอาจอคอมพิวเตอร์นะนะ นี่นะเอาไปทำนะครับเนี่ย เพราะหลักการมันเหมือนกันเลยนะไปใส่ภาค tuner ใส่บอร์ดใหม่ใส่ tuner ใหม่ แล้วก็เอามาขายของเราสังเกตจอจอทีวีทีนี้จอสิบสี่นิ้วจอสิบเจ็ดนิ้วเนี่ย นะพันกว่าบาทพันสี่ ใช่ไหมฮะบอร์ดจีน ใช้ได้ไม่กี่วันก็พัง อ่ะตอนนี้ เราก็มาดูอันนี้จะเป็นภาคอะไรวิดีโอนะครับวิดีโอ วิดีโอวิดีโอเอาครับ อาร์ จี บี นะครับ อ่าเวอร์นะครับภาคเวอร์เวอร์ออสอยู่ในนี้นะครับเวอร์ออสอยู่ในนี้เวอร์ เวอร์ในนี้ก็จะอยู่นี่นะครับเวอร์ นี่นะฮะเวอร์เวอร์เอา แล้วไปยังอะไรฮะยกใช่ไหมครับยกนะ ยกก็คือส่วนนี้ นะครับยก อ่าฮอ นะฮะ อ่าฮอได นะฮะฮอไดนะครับ นะฮอไดก็คือส่วนนี้นะครับฮอได นะฮอเอา นี่นะครับฮอเอา อ่าแล้วก็อะไรฮะ อ่า flyback นะชุด high volt อ่า screen focus อยู่นี่นะครับ อ่าสังเกตจอคอมพิวเตอร์จะมีละโฟกัสสองตัวนี่ใช้โฟกัสสองตัว อ่าโฟกัสสองตัว อ่าสังเกตจอทีวีจอคอมมันจะคม คมกว่าจอทีวีธรรมดาแต่พวกนี้จะกินไฟสูงเพราะว่าแล้ว ก็หลอดคอมันใหญ่อันนี้ชุด high volt อ่าแต่มาบล็อกต่อมานี้แต่ไม่มีสัญญาณนะจะไม่มีสัญญาณเสียง อ่าจะไม่มีสัญญาณเสียงนะครับ อ่าส่วนที่เป็น supply ก็เหมือนกันนะส่วนที่เป็น supply นี่ นะส่วนที่เป็น supply ก็ ไดโอดสี่ตัวเห็นไหมครับนะ C ใช่ไหมใช้ ไอ ซี นะครับ นะ ไอ ซี switching นะครับแล้วก็หม้อแปลง switching แล้วก็ออกไปใช้งานนะครับที่ออกไปใช้งาน อ่า อ่าตอนนี้นักศึกษาก็นะรู้รู้รู้หลักการเบื้องต้นแล้วนะครับบล็อกนี้นะครับนะนักศึกษาก็จดไว้ นะเวลาเดี๋ยวเวลาลงมือปฏิบัติงานปุ๊บเดี๋ยวกูก็จะนะให้เธอชี้กูดูว่าไอ้บอร์ดนี้นะไอ้บล็อกแต่ละบล็อกนี้มันอยู่ตรงไหน นะบล็อกตรงนี้มันอยู่ส่วนไหนของบอร์ด นะอยู่ตรงส่วนไหนของบอร์ด นะก็สรุปนะเห็นไหมครับนี่นะ สรุปนะบล็อกไดแกรม ของละเครื่องรับโทรทัศน์สี นะเครื่องรับโทรทัศน์สี ก็จะมีแล้วฮะ power supply นี่อันนี้สำคัญที่สุด นะชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนว แนวแนวแนวตั้งแนวนอนชุดไฮโวลต์ใช่ไหมครับส่วนในชุดพวกนี้นะครับไอ้ชุดพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ในละ ไอ ซี เกือบทั้งหมดเลย นะถ้าเรามาแยกนะแยกบล็อกนี้นะแยกบล็อกนี้ มันก็ได้เป็นแต่ละบล็อกนะเดี๋ยวกูจะแยกให้ดู นะบล็อกนี้ก็จะเป็น tuner เนี่ย บล็อกที่หนึ่ง Tuner นี่บล็อกที่หนึ่ง ไอ้ส่วนนี้ เอ เจ ซี ส่วนนี้ ส่วนนี้ทั้งหมด นะครับส่วนนี้ทั้งหมด ดูส่วนนี้ทั้งหมด คือบล็อกที่สองจะอยู่ในของอะไรรูปของ ไอ ซี บล็อกที่หนึ่ง tuner นะฮะนี่ไม่ต้องไปยุ่งเขา นะครับ บล็อกที่หนึ่ง tuner เดี๋ยวขยับหน่อยนะครับ บล็อกที่หนึ่ง tuner บล็อกที่สองนี่ อยู่รูปของ ไอ ซี บล็อกที่สามส่วนนี้ ส่วนนี้ นะวิดีโอแอมนี่ก็คือละพวก อาร์ จี บี ใช่ไหมครับ นะ นี่คือบล็อกที่แล้ว บล็อกที่สาม บล็อกที่สี่นะครับนี่คือบล็อกที่สี่ นี่คือบล็อกที่ บล็อกที่ห้า Horizontal ห้าหก ห้าหกอยู่ในนี้ Horizontal บล็อกที่เจ็ด บล็อกที่แปด บล็อกที่เก้า สิบ นะสิบเอ็ดบล็อก นี่นะครับ ทั้งหมดสิบเอ็ดบล็อก ก็บล็อกที่หนึ่งอันนี้นะครับ tuner บล็อกที่สองอยู่ในรูปของ ไอ ซี ทั้งหมด บล็อกที่สาม ชุดวิดีโอ บล็อกที่สี่ นะเวอร์ บล็อกที่ห้าหกนะครับฮอออส ไอฮอไดฮอเอา ฮอห้าหกเจ็ดไฮโวลต์ แปดหลอดภาพ เก้าขยายเสียง สิบลำโพงสิบเอ็ด แรงจ่ายไฟ นะเขาสรุปเป็นอย่างนี้ นะครับ นะถ้าทำไมคุณต้องเขียนเป็นบล็อกอย่างนี้นะบล็อกอย่างนี้บล็อกง่ายๆอย่างนี้นะถ้าถ้าเรานะ เรามาทำเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับเรามาดูในบอร์ดเราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่อันดับแรกเราก็ต้องแยกแยะก่อนว่า บล็อกนี้มีส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนไหนก่อนนะครับนะ มันจะง่ายต่อการนะครับไล่วงจร ถ้าเราไม่แบ่งเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ อย่างที่ครูเขียนออกมาเนี่ยไม่แบ่งเป็นบล็อกแบบนี้นะฮะ งงตายห่าเลยไม่รู้เรื่องเลย นะอ้าวเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนนะฮะการทำงานของ เครื่องรับทีวีบล็อกแต่ละบล็อกอย่างนี้นะครับ แต่ละบล็อกทำงานอย่างไรตอนนี้เรารู้ว่าบล็อกไหนอยู่ส่วนไหนแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาของ บล็อกแต่ละบล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนชั่วโมงต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ นักศึกษาไปลงมือปฏิบัตินะครับเดี๋ยวครูจะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้ให้นะครับบอร์ดทีบอร์ดทีวีมีหลายเครื่องนะครับ ใช้สองคนต่อหนึ่งเครื่อง นักเธอมีเธอมีเท่าไหร่ยี่สิบเอ้ยเธอมีเท่าไหร่สี่สิบคนใช่ไหม สองคนต่อหนึ่งเครื่องพอนะครับเพราะกูเก็บไว้เยอะนะครับบอร์ดทีวี อ่ะโอเคแค่นี้ครับสวัสดี